ไงดึงขึ้นเลยลูก
ดึงอีกดึงอีก
เออได้ปลาไหม มีไหมลูก
ไม่ได้อะไรเลยไม่ถูกสักตัวเลย
ของใครวะ
ของจะของเอาเนาะ เอาใช่
ได้ไหม โอ้โหพี่เจมส์เล่นน้ำนะคะน้ำท่วม <laughs> เล่นน้ำนะคะน้ำท่วมข้าววูสมุด มดเยอะ ดูปลาไหมได้ปลาไหม
ยังไม่รู้
ไม่ได้สักตัวเลยนะไม่เห็นมีปลาเลย อย่าลงไปลึกๆก่อนลึกๆเอามาใส่มา
ฟ้าใสก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะอาบน้ำสดชื่นแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
ใส่ก็อยากไปอยากบ้านแล้วอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
บอกว่าไม่รอแล้วนะเจมส์ฉันจะกลับบ้านแล้ว
ใส่ก็อยากเป็นเพื่อน
กลับก็กลับ
ใส่มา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 ใส่มามานี่ก่อนเลยลูกมานี่ก่อนเลยมาหาพี่เจมส์ก่อนเลย มาหาน้องเจมส์ก่อนเลย
มาหาพี่เจมส์กัน
ไปเลย
มาหาน้องเจมส์ก่อนเลยเอ๊ะเขามาหาน้องเจมส์เลยมานี่ลูกลงมา เคใส่
อะไร
ขนหนู
มาขี่มา มาใส่มา
แม่ขนหนูเยอะมาก
มานี่ไม่ล้างให้
ขนหนูเยอะไหม
อ๋อมันเป็นอันนั้นลูกเป็นคราบนี่เฉยๆ นี่ไงพี่สายมาแล้วมาเล่นน้ำกับน้องเจมส์เหรอ
พี่ใส่มาหาแล้วมาหาพี่เจมส์แล้วมาหาพี่เจมส์แล้วมาหาน้องเจมส์แล้ว
ไปกิ้วกิ้ว
สบายใจแล้วใช่ไหมฟ้าใสได้เล่นน้ำแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วนี่ฟ้าใสอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วคุณตาว่าฟ้าใสอยากกลับบ้านแล้ว
ไปกอดตาแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว
จูงมือคุณตากลับบ้านแล้วเหอะกลับบ้านเหอะวะ
จูงมือตากลับบ้านแล้วเนี่ยพาตากลับบ้านแล้วไป
อย่าลงมา
ฟ้าใสพาคุณตากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านลูกไป พาตาอยากกลับบ้านแล้วมานี่แล้ว
ปะกลับบ้านเถอะลูกปะ
กลับบ้านลูกไป
พอแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เนาะ
ค่อยมาเล่นอีกพาดาวมาเล่นด้วย
ครับเดี๋ยวพานาไปเล่นด้วย
พรุ่งนี้ วันนี้แหละ
อูดูขนพี่เจมส์ทุด
หนูเยอะมา
ฟ้าใสนำหน้าแล้วนะคะกลับบ้านแล้วเล่นน้ำสบายใจแล้วนะคะ
เพราะ ว่าคนหนูเยอะไหมแม่ ว่าคนหนูเยอะไหม ทำไมหนูมีคนยังเร็วอ่ะแม่ ข้าวมันเป็นอะไรนะแม่
คะ
ไม่ชอบข้าว
ข้าวน้ำท่วมลูกมันก็เป็น มีพวกสาหร่ายพวกอะไรมาเกาะ
นานแล้วพี่หลายวัน
มันนานมันเหมือนมันก็จะเน่าแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวเราปีนี้นะลูก
น้ำเหม็น เป็นน้ำท่วม
นี่อยู่ทางด้านหลังบ้านของเรานะคะ
เล่น
ทาง มานานะคะทาง
สนุก ไม่ชอบตอนโต
โอ้โหตรงนู้นท่วมหนักเลยพี่เจมส์
หนูโตไปหนูจะมาตกปลาอยู่แม่
เน่าแล้วข้าว
แม่สอนหนูขี่รถด้วย
คงเกี่ยวไม่ได้แล้ว
แม่สอนหนูขี่รถตอมอไซค์ด้วย
ครับ
ไม่ใช่หนูชอบรถไฟ
ฟ้าใสเดินไปแล้วนำหน้าไปแล้วรอก่อนเด้อสายเด้อจะรีบไปไหนเนาะหิวแล้วบอ คุณตาว่าฟ้าใสหิวแล้ว ผิดแล้วครับเลี้ยวขวาฟ้าใสเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาทางนี้
ชอบบรรยากาศนะ
ชอบไหมคะบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะอากาศดีมากเลยนะคะ
แต่ชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ช่องคุณยายฟ้าคุณ ช่องฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ แวะกินก่อน แวะกินก่อนนะคะแวะกินหญ้าก่อนถึงบ้านนะคะ ไป นิดนึงก็ยังดี
กำลังเล่น
ใช่ไหมสาย
กำลังเล่น
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ
มาเลย